ว่ากบอยู่
อืม ครับ
เป็นถุง เป็นถุงหิวคือกัน
ครับ
ครับ
หิวมาแล้วบัดนี้ ปู่เลยมือมือบายเบิ่งแต่ว่ารับเอาอยู่
ครับ
ได้กำเอาอยู่ได้เอาอยู่ แต่ว่า เป็นเป็นถุงแบบคล้ายๆเอา เอากระดาษห่อ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับ เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านทุกคนเข้าสู่ช่องพ่อไสวพารวย ผู้เฒ่าพารวยครับ เอฟ ซี ครับเมื่อนี้ตามอ่าแนวทางของปู่เฒ่าเฮาเนาะครับเนาะปู่เฒ่าวัดป่าครับ เอฟ ซี ครับงวดที่แล้วอ่าปู่ให้ เต็มเต็มครับ เอฟ ซี ครับสี่คูณสี่เนาะครับเนาะ สองตัวครับ เอฟ ซี ครับแตกคักแตกแน่เนาะครับเนาะเอาบาดนี้ เอฟ ซี ก็เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อ ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทางช่องเป็นเพียงแค่แนวทางทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางเท่านั้นครับ เอฟ ซี ครับรูปแบบแนวทางของปู่มื้อนี้เพิ่นที่มาเว้าปริศนาหรือว่าเล่าความฝันให้ฟังแบบใดนะครับ เอฟ ซี ก็ซอยตีกันไปนำแต่ว่าปู่ปู่นี่เพิ่นตีเป๊ะๆเลยครับ เอฟ ซี ครับ อ่าแห่งว่ามื้องวดนี้ก็ต่องวดเข้ามาอีกครับ เอฟ ซี ครับอ่า เอฟ ซี ที่รอคอยมานานเนาะครับเนาะแห่งว่าคนรอทั่วประเทศปู่เฒ่าครับ เอฟ ซี ครับเอา สิเป็น อ่ารูปแบบสิเป็นแนวทางตัวใดเนาะครับเนาะไปฟังปู่คนสิเว้าสู่ฟังครับ เอฟ ซี ครับเอาถาปู่จะข้าวเนาะครับเนาะ เอฟ ซี ครับ
พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับกราบ
เออ
อ่านมัสการครับปู่
นมัสการปู่อย่างเป็นทางการครับ
อืมอ่า
ครับ
พี่น้องครับ
เจริญเจร
ครับ
ิญ
เอาตามแนวทางของปู่เนาะโอ้สี่คูณสี่นี่จังใดปู่ว่าให้ฟังแน่นคือเข่าคักเข่าแน่แท้
โอ้อยากฟังเหตุผลที่เรื่องเบื้องหลัง
ครับ ครับผมอืม
สี่คูณสี่นี่มันเป็นลักษณะที่คำว่ามีรถ
อืม อืม
มีรถปิกอัพนี่ล่ะดีโพดีคือว่านั่นล่ะ
ครับผม
มันแก่ แก่แก่ขี่ยางมาเบิ่งอย่างหนึ่งคือขี่ยางที่แรกๆมันนั่น
อืม ครับ
เบิ่งอย่างหนึ่งคือลูกนิมิตรุ่นน้อยนั่น
อืม
มัน มันแล่นอยู่หนทางพุ่นดอก
ครับ
มันแล่นวิ่งติ่งวิ่งติ่งอยู่โอ้รถมันแก่ ลูกนิมิตหรือขี่ยางอันนั้นว่าซั่นดอกผู้ว่านั่น
อืม ครับ
บานนี้มันแล่นมาแล่นมาแล้วบานนี้เลี้ยวเบิ่งท้ายมัน ว่ารถดีพวกดีตัวนี่ว่ามันเป็นสี่คูณสี่ว่าซั่นดอกเครื่องไม้มันน่ะนะ
ครับ
ครับ
อืม
ก็เลยว่าบานนี้เขาเจ้าว่ามามาฮอดแล้วเอาบ่ขี้ยางนี่ว่า อ้าวขี้ยางบอกให้ลูกนิมิต เอามือไปหยิบเบิ่ง มันผัดติดมืออยู่โอ้ขี้ยางเลย
ครับ
เศษยางกระโปรงนี่ละ
อืม
ครับ
มันก็มีเท่านั้นแหละ
ครับ
อืมก็เลยไม่เป็นแนวทางของซีซี
เออนี่เป็น
มาเด็ด
ที่
แนวทาง
ครับพี่น้อง
ที่ไปที่มาของ
ของซีซี
ซี ซี
เออของซีซีนี่หลายหลายซีนี่นะ
ตรงๆ ครับอืม ครับ <chuckles> อืม เกือบแตกทั้งบนทั้งล่างเนาะปู่
อืมมันเฮ็ดจังไหนได้มันบ่ไป
ครับ
มันก็เป็นของธรรมดาละ
ครับ อืม
บางครั้งมันก็เข้าบางครั้งมันก็บ่เข้า
ครับ
ที่ว่าเฮาสิเอาดังจุดประสงค์ของเฮา
อืม
ก็บางครั้งมันก็บ่ได้
ครับผม
มันบ่ได้คือความตั้งใจของเฮาก็อย่าเสียใจ
ครับ ครับผม บัดนี้ปู่ อั่น ฝันจั่งใดปู่งวดนี้ ต่องวดเข้ามานี่
วันวันนี้ฟันระบบปู
อืม
แต่ต่องวดมานี่เนาะ
ครับ
ปู่ก็คำว่าฝันกับฝันอยู่ดอก
ครับ
ครับ
แต่หากฝันเป็นนิมิตที่ที่เฮามองเห็นค่ายมองเห็นคือเก่า
อืม ครับผม
ลักษณะเก่า
อืม
อืม
ครับ
ลักษณะเก่า แต่ฝันเห็นผู้ชายผู้หนึ่ง
อ๋อ
เขาไปใต้กบ
อ้อ
อันนี้ เขาไปใต้เขาวางสั้น
อืม
อืม
มานี่เขากลับมา เขาว่าปู่ เอาบ่กบ อ้าว ผู้ไปหาลำบากยากแค้นปานนั้นสิมาให้ปู่จังได้ว่าซั่นเนาะ
ครับ
ปู่บ่ได้ไปเฮ็ดอีหยังว่าซั่นเนาะ ในบ้านนี้นะว่าคันท่านคันท่านเอาเลยปู่เอาเลยเอาเลยว่าซั่น
อ๋อ
ผู้ชายผู้นั้น
ครับ
มันแต่ว่าผู้ชายผู้เดียวเด้
ครับ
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 ผู้ชายผู้หนึ่งเขามาแต่ใต้กบ
อืม ครับผม
เขาก็มาว่า เอาเอาก็เอาแล้วเอา เขาเอาให้ก็เลยได้เอาอยู่
อืม
กบเป็นหรือกบตายปู
เออ กบกบเป็นนี่ละแต่ว่าเขาเขาไปไต่กบ ว่าได้ได้หลายบ่แล้ว ได้หลายอยู่ปู
ครับ
เห็นเห็นมือเขาอยู่หรอกมือเขา เขากำถุงกบน่ะนะถุงถุงแบบ
อืม ครับ
แบบอันนี้นะแบบถุงเขียวๆนั่นนะเขากำ
อ๋อ
เป็นบุ้งข้างใต้
ครับ
แต่ว่าข้างบนยินเสียงมันห้องนี่
อืม
แนวกบเนาะแนว
ครับ
เป็นของธรรมดา เขาว่า เอาปูนี่กบว่าซั่นเออเอาให้ก็เอาอยู่ว่าซั่นปูบ่กินออก
ครับ
เขาก็เลยเอาให้
อืม
อืม
เอากบให้สามตัว
อ๋อ
กบสามตัว
กบสามตัว
เออเขาให้กบสามตัว
อืม
น้องนั่นเอง
อ๋อ
อืม
น้องนั่นเขากับ เขากับว่า มันปู่ก็เลยนั่นอยู่ดอกปู่ก็เลยถามว่ามันสิพอกินพ่อนั่นอยู่บ่ท่าน
ครับ
คันคือให้ปู่หลายแท้ บ่บ่บ่ว่า
อืม
มันอยู่นี่ก็หลายแล้วว่า กบนี่ว่า
อ๋อ
โอ้เพิ่นได้กบมาหลายเพิ่น
ครับ
เออเพิ่นได้กบมาหลายก็
เลยมาปันปู
อืม
อยากให้ปู่
ครับผม
ก็เลยว่าเอา เอา เท่าใดก็แล้วแต่เด้อ
ครับ
ก็เลยเอาให้ปู่สามตัว
ให้กบให้ปูสามตัว
เออเท่านั้น ให้สามตัว
ครับ
บัดปู่มากำเบิ่งมา
ครับ
ห้วยมันกบจังไดมันคือบ่เต้นปู่ว่า
อื
อืม
ม
มันบ่เต้นบ่หยังนี่แต่ก็แปลกอยู่แต่ว่าในโตคำว่าให้กบสามตัวนี่
ครับ
ครับ
ว่าให้อยู่
ครับ
แต่ว่าช่วงที่กระเหยานั่นเป็นตัวกบเห็นตัวกบ
ครับ
อืม
แต่บัดเอามาให้ปูนมันบ่แม่นตัวกบ
มันบ่แม่นตัวกบ
อืม
เออแต่ว่าหาว่ากบอยู่
อื
อือ ๆ ครับ
ม
เป็นถุงเป็นถุงหิวคือกัน
ครับ
ครับ
หิวมาแล้วบัดนี้ปูเลยมือมือบ่ายเบิ่งแต่ว่ารับเอาอยู่
ครับ
ในกำเอาอยู่ได้เอาอยู่แต่ว่าเป็นเป็นถุงแบบคล้ายๆเอาเอากระดาษห่อ
อืม
ห่อไว้ปูเลยบีบเบิ่งว่าเฮ้ามันแม่นอันนี้มันแม่นอันใดบีบเบิ่งค่ายก้อนเนื้อประมาณกิโลหนึ่งนี่แหละ
โอ
โอ้
้
ครับ อืม
เนื้อสัตว์
แต่เพิ่นถึงว่าเป็นกบ
เออว่าเป็นกบ
อืม
แต่บัดเอามาให้ที่แรกๆน่ะเห็นเป็นตัวกบอยู่
ครับ
อืม
ให้ว่าเห็นเห็นอยู่
ครับ
แต่บัดปู่มาเบิ่งเป็นก้อนเนื้อ
เห็น บัดเอามาให้แล้วพี่
อืม
บัดเอามาให้แล้วผู้เลยว่ามาพี่เบิ่ง
ครับ
ครับ
หางบ่ทันให้พี่ฮอดทางใน
ครับ
เพียงแค่ว่าเฮามือวีเบิ่ง
ครับ
อืม
มันเป็นคือก้อนเนื้อ
อืมประมาณโลหนึ่งติ
โอ้ เนื้อสัตว์บ่นี่
ครับ
ประมาณโลนึงนี่ล่ะ
ครับ
เอามาให้ปู่
อืม
อืม
อ่ะยังก็เอาสบายสนอกเพิ่นว่าเพิ่นให้กบแล้ว
ครับ กบก็กบว่าติ
เออกบก็กบแล้วบัดนี้ว่าซั่น
<chuckles>
ปู่ก็เลย
ครับ
เป็นจังซี่บัดนี้
อืม
นิมิตดีเนาะปู่เนาะ
ปู่ก็เลย
อืมแม่น
เลย
นิมิตดี
เลย
นิมิตดีแรง
เดินขึ้นมานี่ล่ะ
ครับ
ก็มันมีเท่านั้นเอง
แต่ว่าตอนปู่จับออกมาเนี่ยมันมันบ่ดิ้นติปู่ว่า เอ๊ะถ้ามันกบมันคือบ่ดิ้นปู่ว่าบ่ครับ
เออที่แรกนั่นเพิ่นเพิ่นเพิ่นอยู่ในถุงเพิ่นพุ่นนะ
ครับ
ครับ
มันเต้นอยู่ในกบมัน
ครับ
อ๋อ มันดิ้นอยู่
เออมันดิ้นอยู่อยู่น้ำถุงกับเจ้าพุ่น
ครับผม
บานี้ผู้ที่ออกให้นี่เพียงแค่ว่าเอาผมนี่ให้ปู่กบสามตัว
อืม
แต่ว่าเด็กกำในถุงมันนั่นอยู่
ครับอืม
ครับ
ในถุงถุงที่ยื่นมาให้นั่น
ครับผม
อืม
พันมันบ่เห็นตัวกบนี่แหละปู่บ่เห็นตัวกบ
ครับ
ครับ
แต่ผู้ให้ให้กบกบ
อืม ครับ
อืม
บัดปู่มาเบิ่งมันเป็นก้อนเนื้อ
ครับ
สนามันเป็นปริศนา
โอ้นิมิตดีนิมิตดีครับพี่น้องเอฟซี
ให้พิจารณาเท่านี้แหละ
ฮ้วย เอาให้บาดนี้ให้ปู่ตีให้ฟังบาดนี้ว่าสิเป็นอิหยัง
นี่ที่บ้านเนี่ยไหน
ครับปานนี้ยังสิบ่ยังสิให้ตีอยู่บ่ติ
ที่ยังพิจารณาอยู่ว่าปู่มันก็ว่าบ่อยากเป็นปานไหนบ่อยากนั่นปานไหน
ครับ อืม มันปริศนาคือก้อนเนื้อนั่นล่ะปู่
ก้อนเนื้อเนี่ยคือก้อนหนึ่ง
เออ ก้อนหนึ่ง อืม
เออผู้ชายกับผู้หญิง
เออ
ครับ
นี่
เออ
ผู้ผู้ผู้เอามาให้เนี่ยคือผู้ชาย
ครับ ครับผม
สิว่าสิว่าเป็นผู้หญิงกับบ่แม่น
อืม ครับ
ครับ
เพราะว่าเป็นผู้ชายชัดเจนอยู่
ครับ
อันนี้ แล้วเอามาให้ปู่ก็เลยปริศนาบอกว่า
ปู่ ครับ
ผู้ชายผู้หนึ่ง
ครับ
ครับ
แล้วก็ก้อนเนื้อนั่นมันก็สิมีอยู่ในหลักอยู่
ครับ
แต่ว่าเป็นก้อนหนึ่ง
อืม
ครับ
ก็ต้องเอาเป็นหนึ่งอยู่ในน้ำหนึ่งกัน
ครับผม อืม
ในน้ำหนึ่ง
เออในน้ำหนึ่ง
อืม
ครับ
ผู้ชายนี่ก็ต้องในน้ำหลักหาคือกัน
ครับผม
ครับ
ถ้าเขาสิตีไปหลาย
อืม
ครับ
กบสามตัวนี่ก็คือกบอยู่วันยังคำ
ครับ
ครับ
คันแม่นคิดเอาเพียงแค่เป็นสามตัว
ครับ
เก้าสามหนึ่ง
เก้าสามหนึ่งพี่น้อง
เก้าสามหนึ่งอืม
คิดคิดเอาหน่อยๆคิดเอาทำหน่อยเขาบ่คิดเอาหลาย
เอฟ ซี
อืม
นอกนั้นเขาก็จะไปปิดแปลเอาปิดเอา
ครับพี่น้องก็ไปตีเอาน้ำ
เออไปตีเอาน้ำ
อืม แต่ว่าตอนแรกก็ให้ปู่ตีไปก่อนค่อยมาไปติดตามโค้งสุดท้ายอีกทีหนึ่งเนาะ
อืมนั่นละ
พี่น้องก็ไปหาซะก่อน
ครับ ไปหาไว้ซะก่อน อืม
ไปหาตะกอนนี่เพียงแค่เขาเป็น
เดี๋ยวมันสิอ่านเนื้อปูเนาะ
อืม
เขาเป็นแนวทางไว้เพื่อหยังถ้ามันเข้า
ครับ อืม
ลักแนวเฮาก็บ่แม่นว่าผู้ที่ใบหวยให้หวยเนาะ
ครับผม
ครับ
เพียงแค่ว่าให้ในแนวทางเพียงแค่
อืม อืม
ความฝัน
ครับ
ครับ
คือให้
แบ่งปันให้เนาะปู่เนาะ
แบ่งปันคือที่ผ่านๆมาปู่ก็บ่อยากออกดอกคลิปนี่
อืม ครับ
ครับ
บ่อยากกล่าวถึงเรื่องว่าออกคลิปออกไล่นั่นเพราะหยังที่
อืม ครับ
แต่ว่าก็เป็นสะพานปูนให้
มันพี่เป็นเสียงที่โด่งดังที่เหมาะหรือไม่เหมาะเท่านั้นแหละแต่ปู่ก็จะพยายามเตือนสติตัวเองอยู่
ครับ อืม ครับอืม
ครับ
ผมย่านมันผิด
ครับ
มันผิดหลักย่านผิดหลัก
<chuckles> ครับผมอืม อืม
อ๋อแผนกเจ้าหน้าที่บทเรียนเขียนอ่านเจ้าที่มา
เออ
มีแต่ใบแต่ใบอยู่นี่บ่ว่าว่านี่แล้ว
<laughs> ครับ
หลับเสียบ้างบาง
ครับ
ที่ก็หลับแม่นบอกมันหลับเด้
อืมอันนี้ก็คือเป็นปู่ปู่ก็ให้แนวทางไปซื่อ
อืมมันเป็นแนวทาง
นะครับเนาะอืม ฝันก็คือฝันเนาะปู่เนาะ
เออนี่คู่ฝันน่ะนี่
อืมเล่า เล่าความฝันให้ฟังเนาะครับ
เออแต่ว่าเขาปริศนาเอา
เป็นนี่เป็นความฝันเนาะปูเนาะเป็นแนวทางเอา
ครับผม อืม ก็ให้ เอฟ ซี ให้หรือว่าให้ญาติโยมไปพิจารณาเอาเนาะปู่
ให้พิจารณา
อืมให้กลับเอา
ใช้วิจารณญาณในการรับชมเอา
ครับ ปู่ก็บอกความฝันเนาะ ฝันอะไรก็เว้าให้ฟังซื่อๆเนาะ
อืม
อืม แต่ว่าสิส่วนที่ไปตีเป็นเลขเป็นเบอร์ก็แล้วแต่ เอฟ ซีหรือว่าญาติโยมเนาะปู่
แต่ว่า เออแต่ว่าผู้ชายนี่
อืม อืม
ผู้ชายในแนมน้ำหาอย่า
ครับผม
ครับ
อย่าอย่าลืมเรา
อืม ครับผม
เพราะว่าเราเป็นผู้ชายในน้ำหา
ครับ
อืม
เพราะว่าเราเอากบมาให้
ครับ
ครับ
นี่
อืม
เอากบมาให้นี่กบสี่ตัว
สี่ตัวคือสามตัวปู่
สามตัวสามตัวเนี่ยมันสีลายเด่น
สามตัว ครับ
มันสามตัว
ครับผม
นี่เฮาอย่าลืม
อืม
ครับก็จะเป็นเฮาตีออกมาก็ถ้าแม่นเฮาตีเฮาก็สิตีเป็นเก้าห้าแม่นบ่หนึ่งห้า
นะ อืมคัน คันแม่นให้ตีเนาะ ก็เว้าซื่อว่าสิตีเป็นห้าเก้าสาม
อืม
<chuckles>
เอาปูกันตีตรงกับปูอยู่ครับพี่น้องเอฟซีทุกท่านเนาะ
แต่ว่ามันก็ตรงกับปู่อยู่ อืมตรงกับปู่อยู่ดอกอืมแต่ว่าให้ปู่ตีไปเพราะว่าตูปู่เป็นผู้ฝัน
ก็ยังว่าละ
อ่ะ
อืม
อืม เพราะว่ามันก็บ่ฮู้เนาะครับเนาะว่าสิเป็นตัวใด อืม
แนวเฮาบ่ฮู
ครับแต่ว่าให้
้
ให้ปู่เอาไปพิจารณามือคัก โค้งสุดท้ายค่อยมาย้ำอีกทีหนึ่งเนาะปู่เนาะ
อืม
ครับผม อ่า ก็ขอบคุญขอบคุณปู่หลายนะครับเด้อครับ
อ่า ขอบคุณขอบคุณปูครับพี่น้องสาธุ
เอา
อ่าสวัสดี
ครับสาธุคร
เอาเจริญเจรั
ครับผม
บ
ิญ